จากไทเงี้ยวสู่ไทเหนือเมืองล้านนา คงคุณค่าสืบสานมาตามประสงค์ ประกอบกิจรักไว้คอยธำรง แก้วบัวหลงเลื่องลือชาทั่วถิ่นไทย
ข้าวเงี้ยว หรือภาษาเหนือเรียกว่า ข้าวกันจิ้น เป็นอาหารพื้นเมืองล้านนาที่ได้รับอิทธิพลมาจากชาวไทยใหญ่ หรือชาวไทยเงี้ยว วันนี้เราจะนำทุกท่านมารู้จักกับแบรนด์ที่ชื่อว่า แก้วบัวหลง ข้าวเงี้ยวแก้วบัวหลงนั้นได้มีมานานกว่า ยี่สิบ ปี โดยชื่อแบรนด์ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก ชื่อพ่อและแม่ของทายาทผู้ประกอบการ เพื่อเป็นอนุสรณ์แทนใจให้ระลึกถึงเสมอว่าทั้งสองท่านเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เกิดการสร้างแบรนด์นี้ขึ้นมา ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ข้าวเงี้ยวแก้วบัวหลง กลายเป็นที่นิยมของคนภาคเหนือ จนเป็นที่ร่ำลือกันปากต่อปาก ดังสโลแกนที่ว่า ลำแต๊แต๊ ลำขนาดเจ้า ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ข้าวเงี้ยวแก้วบัวหลง เป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย บางก็ซื้อเพื่อเป็นของฝาก บางก็นำไปทำบุญ รวมไปถึงการจัดเลี้ยงในโอกาสต่างๆ นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนอีกด้วย วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูขั้นตอนการทำข้าวเงี้ยวกันนะคะ เริ่มต้นด้วยการเตรียมวัตถุดิบ เทน้ำมันปาล์มลงในกระทะ ตั้งไฟรอจนน้ำมันร้อนได้ที่ จึงใส่เนื้อหมูบดลงไป รวนเนื้อหมูบดจนสุก ใส่กระเทียมเจียวตามลงไป และรวนให้เข้ากันจนเกิดกลิ่นหอมของกระเทียมเจียว ใส่ซอสสูตรพิเศษของแบรนด์แก้วบัวหลงลงไป เพื่อสร้างรสชาติที่กลมกล่อม รวนส่วนผสมทั้งหมดจนเข้าที่ และนำไปราดลงบนข้าวสวยที่เตรียมไว้ คลุกเคล้าเนื้อหมูและข้าวสวยให้เข้ากันพอประมาณ หลังจากนั้นจึงเทเลือดหมูลงไป และคลุกเคล้าทั้งหมดเข้าด้วยกัน ขั้นตอนต่อมาก็คือ การโรยกระเทียมเจียวลงบนข้าวที่คลุกเคล้าเสร็จแล้ว เพื่อดึงเอกลักษณ์ของความเป็นข้าวเงี้ยวแก้วบัวหลงออกมา นำข้าวที่ทำเสร็จแล้วไปห่อใบตอง และนำไปนึ่งเพื่อทำให้สุก แค่นี้ก็พร้อมรับประทานแล้วค่ะ ด้วยรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ และความพิถีพิถันใส่ใจในทุกขั้นตอน จึงทำให้ข้าวเงี้ยวแก้วบัวหลง กลายเป็นที่นิยม และเป็นที่ร่ำลือกันปากต่อปาก ดังสโลแกนที่ว่า ลำแต๊แต๊ ลำขนาดเจ้า